บิดเกล็ดพญานาคจากกระดาษเรนโบว์นะคะ โดยตัดกระดาษมีความกว้างนิ้วครึ่งแล้วก็ความยาวเจ็ดนิ้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จับ ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยม ใช้นิ้วโป้งดันไปข้างหลัง นิ้วชี้ซ้ายประคองหลัง แล้วก็เอามารวมกันที่จุดศูนย์กลางที่นิ้วหัวแม่มือด้านขวานะคะ ก็จะเกิดริ้วความโค้งของเกล็ดพญานาค ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยมนะคะ ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยม ดึง ดันเกล็ดนะคะ ลงไปข้างหลัง ใช้นิ้วหัวแม่มือเป็นตัวกรีดให้เกิด ริ้วเกล็ดขึ้นมานะคะ แม็กให้เรียบร้อย การที่เราเลือกใช้วัสดุที่ เป็นกระดาษเรนโบว์นั้นก็จะมีความง่ายในการขึ้นเกล็ดนะคะ เพราะว่าจะไม่แตกง่ายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่จะฝึกเกล็ดแบบนี้นะคะ นะคะ เราดันไปข้างหลัง อย่างนี้นะคะ การที่เราใช้กระดาษเรนโบว์มาทำเกล็ดพญานาคนั้น จึงทำให้เกล็ดพญานาคนั้นมีความเหลื่อมเป็นเงานะคะ เมื่อนำเอาไปขึ้นตัวองค์แล้วอ่ะ ก็จะมีความสวยงาม มีความ อลังการในส่วนของความวาวของเนื้อกระดาษ นี่จึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทำให้พญานาคของเรานั้นดูสวยงามและก็ทรงพลังนะคะ ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยม ใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ ดันไปข้างหลัง นิ้วชี้ซ้ายคอยประคองหลัง นิ้วหัวแม่มือขวา ก็คือคอยจับให้อยู่ใน center กลางเดียวกัน เทคนิคนะคะก็คือพยายามขึ้นริ้ว ให้ ริ้วนั้นมารวมกันที่จุดศูนย์กลางสามเหลี่ยม ตรงกึ่งกลางสามเหลี่ยม ก็จะทำให้ริ้วเกล็ดนั้นไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ ก็จะโค้งเป็นวงกลมเป็นฝาหอย ที่สวยงาม การที่เราเลือกใช้กระดาษเรนโบว์มาขึ้นพญานาคนั้น ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานเป็นปีๆนะคะ เนื้อของกระดาษเรนโบว์นั้นมีความสวยงาม พอเราเอามาขึ้นแล้วก็จะทำให้องค์พญานาคนั้นยิ่งงดงาม อีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่ชอบงานแห้งหรือใบสีแห้งนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็บิดเกล็ดไปเรื่อยๆนะคะ เราต้องฝึกบิดเกล็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมือของเราเนี่ยก็จะเกิดความชำนาญ แล้วก็จะบิดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยม นิ้วหัวแม่โป้งนะคะ เป็นตัวกรีด ริ้วเกล็ดนะคะ โดยจับมารวมกันที่ center กลางฐานสามเหลี่ยม แล้วก็จะหมุนลงไปนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น เกล็ดที่สวยงาม อยากให้ทุกคนนำเอาไปฝึกกันนะคะ ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วก็แชร์เอาไว้ดูนะคะ เก็บเอาไว้ดู เพราะว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มาสายพญานาคแล้วก็ชอบการทำพญานาค อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่มาแบ่งปันในคลิปนี้นะคะ สำหรับการบิดเกล็ดในส่วนของกระดาษเรนโบว์ค่ะ พอบิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ได้เนื้องานที่สวยงาม ดึงลงมาเป็นฐานสามเหลี่ยมก่อนค่ะ กรีดไปให้ได้มารวมกันที่จุดศูนย์กลางนะคะ ในหัวแม่มือขวานั้นเป็นตัวรวบรวมนะคะ ริ้วเกล็ดไว้ตรงจุดศูนย์กลาง ก็จะมีความสวยงามนะคะ แรกๆนั้นเราอาจจะบิดนั้น การบิดนั้นอาจจะไม่โค้ง อาจจะมีการบิดการเบี้ยวค่ะ ก็ให้ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ตามคลิป เดี๋ยวทุกคนก็จะทำได้เองจากการบิดเกล็ดแบบนี้นะคะ ถ้าหากเริ่มแรกๆนั้นลองใช้กระดาษลองบิดดูก่อนก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราเป็นแล้วก็นำไปปิดเป็นใบตองหรือริบบิ้นนะคะ การบิดเกล็ดพญานาคแบบนี้นะคะ ต้องอาศัยความตั้งใจแล้วก็ความเพียรพยายามในการฝึกนะคะ ซ้ำๆทำบ่อยๆ เทคนิคเดียวที่จะทำให้เราทำมันสำเร็จนะคะ คือการทำมันซ้ำๆค่ะ แรกๆมันอาจจะทำได้ไม่สวยงามในอย่างในคลิปนะคะ แต่เชื่อมั่นว่าค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำแบบซ้ำๆนะคะ ก็จะทำได้เหมือนในคลิปอย่างแน่นอน เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะคะ ถ้าทุกคนมีจิตที่ตั้งมั่น แล้วก็ตั้งใจในการทำเกล็ดแบบนี้นะคะ เชื่อมั่นว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะคะ นี่ก็คืออีกคลิปหนึ่งนะคะ ที่มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ได้นำไปฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้กันในการทำบายศรีพญานาคนะคะ ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการอนุรักษ์ในส่วนของการทำบายศรีไว้ ขอฝากนะคะ เพจบายศรีพลังบุญนี้ให้กับเพื่อนๆได้ติดตามของพลังบุญนะคะ ไปเรื่อยๆ จะมีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ในโอกาสข้างหน้านะคะ ในเรื่องของการทำพญานาคนะคะ